เตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวยายจะตำน้ำพริก นี่แกงส้มรวมเลย ตอนแรกว่าจะแกงอันนี้อย่างเดียว พอเห็นผักในสวนก็อยากใส่รวมๆ นี่ เราจะตำน้ำพริกก่อนนะคะ กะปิ กระชาย หอม กระเทียม ใส่มะนาวไปตั้งเยอะมันไม่เปรี้ยว ยายเอาก้านตัวนี้ใส่หน่อยนึงนี่ ก้านรูบับนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ มากินกัน มาเด้อ เป็นตาแซ่บ ป่ะเพื่อนๆ 12 นาฬิกา 50 นาทีแล้ว ยายจะไปเก็บหญ้าตั๊กแตน นึกได้ไปเอาสวิสชาร์ดหน่อยนึง แกงรวมๆ กันเนาะ เอานี่ดอกหอม โอ้ เอาเด็ดดอกหอมหน่อยนึง ยายไม่ค่อยชอบเด็ดเลย เด็ดไปแล้วมันเน่าเพื่อนๆ เด็ดไปกินแล้วมันชอบเน่า แต่ไม่เด็ดมันก็ไม่มีหัวเนาะ แรดิชหัวเบ้อเร่อเลย โอ้ย อยากได้อีก อ่ะ ไปด้วย แกงส้ม <laughs> ผลสุดท้ายก็หลายอย่างอีกแล้ว เห็นแรดิชมันขึ้นเองนะเนี่ย อันนี้นิด อันนั้นหน่อยก็เต็มหม้อแล้วเพื่อนๆ เลย มีอีกไหมดอกหอม ไม่มีละ เอาสวิสชาร์ดหน่อย เอาใบมัน เดี๋ยวจะถอนทิ้ง เอาไว้สองสามต้น โอ้ย พอ จะไปหญ้าตั๊กแตนอีก <laughs> แรดิชอีก โอ้ย พอแรดิชมีในบ้านละ มีความสุขเนาะเพื่อนๆ ดูดิ เข้าสวนทำงาน เข้าบ้านก็มีผัก มีกับเข้าไปด้วย นี่ ฟินไหม ฟินไหมเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่มันทั้งนั้นเลย หญ้าตั๊กแตน แต่มันก็เป็นดอกไม้เนาะ เป็นดอกไม้ นี่ไง จะออกดอกแล้วนี่ เอาไปแกงส้ม เฮ้ย ยอดอ้วๆ เลยเพื่อนๆ เอ้ย จริงๆ ก็อยากเก็บเยอะ แต่ผักนู่นมั่ง ผักนี่มั่ง มันก็ นี่ตรงที่ยายเด็ดคราวก่อนนี่ มันขึ้นมาใหม่นี่ ดอกไม้ก็ อื้อหือ หอมหอมเพื่อนๆ อันเนี้ย หอมจนเวียนหัวเลย หอมเกิน ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ แกงเยอะเดี๋ยวมันไม่อร่อย ไป ได้แล้วเพื่อนๆ ไป แค่นี้แหละ มาเจอดอกไม้ป่าธรรมชาติ หญ้า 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 นี่ ดูสิ มันสวยอะไรขนาดนี้ นี่ เวลาปลูกมันไม่ขึ้น เวลาอย่างนี้ นี่อีกอันหนึ่งนี่ ดูหญ้าข้างๆ มันแล้งตาย แต่อันนี้เขาไม่ตายดอกไม้นี่ นี่ นี่ แต่อันนี้สวยมากเลยนี่ ไม่ได้รดนงรดน้ำเลย เอ้ย นี่ เหมือนไอ้ เดี๋ยวยายจะไปถ่ายให้ดูดอกที่ซื้อ ดอกมันบานคล้ายกันมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เตรียมเสร็จแล้ว เดี๋ยวยายจะตำน้ำพริก นี่แกงส้มรวมเลย ตอนแรกว่าจะแกงอันนี้อย่างเดียว พอเห็นผักในสวนก็อยากใส่รวมๆ นี่ เดี๋ยวจะตำน้ำพริกก่อนนะคะ กะปิ กระชาย หอม กระเทียม พริก มาเพื่อนๆ พริกแกงลงไป ยายจะไม่ แต่ยายจะเปิดไอ้เครื่องดูดควันแล้วนะคะ เพราะว่าแฟนยายไม่ชอบกลิ่น <laughs> ไม่รู้ว่ากะปิหรือว่ากระชายก็ไม่รู้นะ เขาไม่ชอบ ยายขอเปิดเครื่องไอ้นี่แล้วนะ ใส่อันนี้ลงไปก่อน หัวไชเท้า <laughs> แวดิด แวดิด ผักสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป ใส่ไปหมดเลย อันนี้สุกไปก็เหลือนิดเดียว อยากจะใส่แกงส้มปลากระป๋อง ใส่กุ้งด้วยนะคะ อ้าย ฉุน นี่จะใส่ปลากระป๋องลงไป ให้มันเดือดก่อน ค่อยใส่ปลากระป๋อง แล้วก็ใส่กุ้ง ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมาก ใส่ผงนัว น้ำตาลยายใส่ไปแล้วนะคะ น้ำตาลใส่ไปกับน้ำพริก ยายใส่น้ำตาลมะพร้าวตำไปกับน้ำพริกนะคะ น้ำปลา แล้วก็ไอเนี่ย น้ำมะขามเปียก แล้วก็มาชิมกันนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไป ใส่ปลากระป๋อง ใส่กุ้งลงไป เสร็จ อร่อยเพื่อนๆ ใส่กุ้งเข้าไป โอ้โห สุดยอด สุดยอด อร่อย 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 อร่อยจริงๆ ไม่ได้โกหกเด้อ เดือดกินได้ ใส่มะนาวไปตั้งเยอะมันไม่เปรี้ยว ยายเอาก้านตัวนี้ใส่หน่อยนึงเนี่ย ก้านรูบับนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ มากินกัน มาเด้อ เป็นตาแซ่บไหม เพื่อนๆ <laughs> กินตรงนี้แหละ กำลังว่าจะไปหามุมกินกับดอกไม้สักหน่อย ฝนตก <laughs> ฝนลงเม็ดมาแล้ว Ja? Ja?
Jemand am Gartentor.
โอ้ย กำลังกินข้าว <laughs> ดูเพื่อนยาย เพื่อนเขาย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นที่เขามาซื้อหน่อไม้ฝรั่งเมื่อวานน่ะเนาะ <laughs> พอดีลูกเขาอยู่นี่ เขาขายของแทน ลูกเขาจะคลอดลูก <coughs> เขาก็เลยมาดูหลาน มาดูหลานทีนี้เมื่อวานเขามาเขาถามว่า <coughs> บ้านยายฝนตกเท่าไหร่ อันนี้ที่เขาวัดตั้งไว้ จะได้รู้ว่าฝนตกเยอะแค่ไหนแค่ไหน มาดูน้ำในเนี้ย บอก <coughs> ที่บ้านเขาที่นู่น มันตกเยอะกว่านี้ ก็ถามยาย ยายบอก โอ้ย ยายไม่มี เขาก็เลยเอามาให้ <laughs> เอามาให้ยาย เออ บอกแล้วว่ายายตาน่ะ มีแต่คนรัก <laughs> มีแต่คนรัก มีแต่คนหลง อร่อย อร่อยจริงๆ มันอร่อยเพราะเราแกงอร่อยหรือมันอร่อยเพราะดอกแคก็ไม่รู้ ยายเอาเมล็ดไปให้ FC ปลูกที่เมืองไทยนะ มันขึ้นนะ แต่ว่ามันรอดหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ถามเลย แต่เขาบอกว่าที่เมืองไทยมี แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่า ที่บ้านยายก็มี เขาเรียกว่าแคเล็กอะนะ แต่ว่ามันไม่ใช่แคฝรั่ง มันออกขมนิดนึง อันนี้มันหวานนะ ฝนก็ตก บ่าย 2 กว่าแล้วนะ แรดีทแกงส้ม เหมือนหัวไชเท้า ฝนก็ตก สวิสชาร์ด อันนี้ก็อร่อยเนาะ หญ้าตั๊กแตน มันอร่อยเลยเนาะ นึกว่าฝนไม่ตกวันนี้ ตกมาเหอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป พรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่ตก เดี๋ยวปีนตัดกิ่งไม้ไปไว้ทำค้างให้ถั่ว เพื่อนๆ เย็นนี้ยายก็กินเล่นๆ ไม่เข้าสวนแล้วแหละ มันเปียกแล้ว ถึงหยุดตกก็ไม่เข้าแล้ว มันเปียกแล้ว มันไม่น่าเข้านะ ไม่ได้ ต้องเข้าอยู่ดี ไปตัดหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ย มันอร่อยจริงๆ เพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โกหกเลย บางทีเคยแกง เข้าใจเนาะ กบร้อง บายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ